สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะพวกเราอยู่ที่พิพิธภัณฑ์พื้นบ้านหนองบัวโคกนะคะ ตอนนี้นะคะเรากำลังอยู่กับพี่แมงบี้ค่ะ ผู้ที่ดูแลสถานที่นี้นะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ช่วยเล่าประวัติความเป็นมาของพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านหนองบัวโคกให้ฟังหน่อยค่ะ
ได้ครับ พิพิธภัณฑ์พื้นบ้านหนองบัวโคกก็ ต้นกำเนิดมาจากย้อนกลับไปถึงผู้ก่อตั้งเนาะชื่อว่าท่านอาจารย์ธรรมนุนามสกุลวรธงชัยครับ ท่านเป็นอาจารย์สอน ภาควิชาศิลปะที่มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ของเรานี่เอง ท่านได้ก่อตั้งพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านนี้ขึ้นมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2540 แล้วก็มีการจดทะเบียนในอีก 8 ปีถัดมาครับเป็นพิพิธภัณฑ์พื้นบ้าน ของจังหวัดบุรีรัมย์ก็คือปีพุทธศักราช 2548 ท่านอาจารย์ธรรมนุเนี่ยได้สร้าง พิพิธภัณฑ์นี้ขึ้นมา โดยมีประวัติความเป็นมาก็คือ มีเครื่องมือเครื่องใช้เครื่องมือดักสัตว์เป็นอย่างแรกก่อนนะครับเพราะว่าท่านชื่นชอบในการ มีการคิดถึงภูมิปัญญาหรือว่าวิถีชีวิตของชาวบ้านนะครับแล้วก็ส่วนหนึ่ง จะทำให้คนรุ่นหลังได้ทราบถึงเครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆซึ่งปัจจุบันหลายอย่างหลายชิ้นสูญหายออกไปแล้ว ดังนั้นพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ก็เลยเป็นแหล่งรวบรวมเครื่องมือเครื่องใช้ของใช้ต่างๆให้เราได้ชื่นชมกันครับ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะก็อยากทราบว่าจุดประสงค์ในการจัดตั้งพิพิธภัณฑ์นี้จัดตั้งเพื่ออะไรคะ
ครับผมจุดประสงค์โดยหลักเลยก็เป็นแหล่งเรียนรู้ครับเป็นแหล่งเรียนรู้ของ ชุมชน หนองบัวโคกแห่งนี้ก็จะมีพิพิธภัณฑ์ของเรานี่แหละเป็นแหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับเครื่องมือเครื่องใช้เครื่องมือดักสัตว์ต่างๆอย่างที่เราได้เห็นกันอยู่บริเวณโดยรอบนะครับ อีกจุดประสงค์อย่างหนึ่งคืออยากให้นักเรียนนักศึกษาเนี่ยครับเข้ามาชมเข้ามาศึกษาจะได้มีความรู้ในการ ประกอบการใช้ชีวิตหรือภูมิปัญญา ของคนรุ่นหลังว่าเขาการสร้างงานการ วิถีชีวิตของเขาเป็นยังไง นี่คือจุดประสงค์หลักของพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านหนองบัวโคกครับ
โอเคค่ะ
เครื่องมือดักสัตว์ชิ้น3ชิ้นนี้ชื่อว่ากับแก๊ปนะครับเป็นเครื่องมือดักสัตว์จำพวกฟันแทะอย่างเช่นพวกหนูที่มาคอยมากัดกินพืชผลผลิตตามของชาวบ้านนะครับ ชาวบ้านก็คือได้ใช้ วิธีง่ายๆก็คือใช้ไม้ไผ่ แล้วก็มีการขัดมีการมัดมีการผูกแล้วก็โยง โดยเราที่เราจะเห็นว่า เครื่องมือต่างๆของบรรพบุรุษของเราเนี่ยครับจะทำได้ขึ้นมาจากไม้บ้างจากเชือกบ้างหรือว่าจากเถาวัลย์บ้างแต่ชิ้นกับแก๊ปชิ้นนี้ก็คือไปดักหนู ก็คือเราจะใช้กับแก๊ปเนี่ยเสียบไว้อยู่ตามทางที่หนูเดินพอเวลา หนูพุกเนี่ยเดินหากินอาหารน่ะเขาจะใช้เส้นทางเก่าเป็นประจำ โดยที่เรากับแก๊ปเนี่ยห่างออกมาแล้วก็ขวางทางของ หนู พอเวลาหนูได้เหยียบมีน้ำหนักถ่ายเทลงไปกับแก๊ปชิ้นนี้ก็จะทำงานโดยการดีดแล้วก็สับไปที่ตัวของหนูนี่คือการ ขจัด ขจัด ศัตรูพืชใช่ครับใช่ครับขจัดศัตรูพืชของเรา โดยการไม่ใช่แค่กำจัดอย่างเดียวสามารถนำมารับประทานได้ด้วยนี่คือคุณสมบัติของกับแก๊ป ครับผมแล้วก็มาอีกอย่างหนึ่งตอนนี้ก็จะหมดไปแล้วอย่างเช่นไม้ตัวนี้ ที่มีลักษณะเหมือนลูกโอเห็นไหมครับ โอตัวนี้ก็คือโอหาปลาหลด ใช่วิธีการจับก็คือโดยการน้ำที่เริ่มแห้งเนี่ยปลาหลดที่อยู่ในน้ำก็จะจับยากหน่อยเพราะว่าตัวมันจะลื่น โอเนี่ยใช้ในการจับไม้ไผ่แล้วก็ กวาดลงไปตามบ่อตามเลนตามพื้นนะครับ ปลาหลดเนี่ยที่จะติดขึ้นมาก็จะติดอยู่ที่ลูกโอ แล้วเราก็สามารถดึงออกมา นี่เป็น เครื่องมือ จับสัตว์ที่หมดไปแล้วไม่มีแล้วไม่มีให้เห็นอีกแล้วแต่ที่นี่ยังมีอยู่ ต่อมา ตัวนี้ตัวยาวๆตัวนี้เขาเรียกว่าสูตรหรือซ่อนทำมาจากไม้ไผ่เอาไว้ดักสัตว์น้ำจำพวกสัตว์ น้ำที่มีเกล็ดจำพวกปลาช่อนปลาชะโด ปลาหมอ เวลาน้ำไหลผ่านเข้าไปในเวลาที่เราเปิดน้ำเข้าไปในทุ่งนาเนี่ยปลาเนี่ยก็สวนน้ำขึ้นมา โดยการที่จะเข้าไปแล้วก็ติดอยู่ในตัวของสูดหรือซ่อน โดยที่ขยับออกมาไม่ได้เพราะว่าติดเกล็ดครับผมเวลายิ่งยาวสามารถจับสัตว์น้ำได้มากขึ้น อย่างเช่นเข้าไปตัวแรกตัวที่สองอาจจะเข้ามาอีกตัวที่สามอาจจะเข้าไปอีก นั่นคือกลวิธีของภูมิปัญญาชาวบ้านที่ สืบทอดกันมาครับ ครับผม
ค่ะก็ขอขอบคุณพี่แมงบี้นะคะที่มาให้ความรู้กับพวกเราในวันนี้นะคะอยากให้พี่แมงบี้เนี่ย
ยินดีครับ
ฝาก ช่องทางการติดต่อไว้หน่อยเผื่อว่าจะมีคนสนใจอยากจะมาที่นี่ค่ะ
ได้เลยพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านหนองบัวโคกตั้งอยู่เส้นทางของ บุรีรัมย์ลำปลายมาศนะครับ กิโลเมตรที่101พิพิธภัณฑ์เนี่ยจะเปิดทุกวันยกเว้นวันพุธจะหยุดแค่วันเดียวนะครับ เราสามารถเข้ามาชมได้เข้าชมฟรี หรือจะติดตามที่เพจของพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านหนองบัวโคกก็ได้ หรือว่าโทรมาถามพี่ก็ได้เบอร์โทรศัพท์ 0857748773 ครับ
ค่ะก็วันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
A few moments later.
หนูอยากทราบความเป็นมาของพิพิธภัณฑ์บ้าน น้อง ค่ะวันนี้นะคะก็อยากจะมาถามพี่ว่า